โอเคครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ ก็กลับมาอยู่ผมคนเดิมนะ ในช่องกูพารวยเจ็ดแปดเก้าหรือว่าเฮียตีนั่นเองนะครับ อ่ะผมประชาสัมพันธ์นิดนึงนะเพื่อนๆ คือช่อง วี สอง ผมเนี่ยปลิวนะครับ ยังไงฝากเพื่อนๆเนี่ยกดติดตามช่อง วี หนึ่ง ไว้หน่อยละกันนะครับนะ แล้วเดี๋ยวผมจะขึ้นช่องใหม่อีกช่องหนึ่งนะครับ คือ วี สาม และช่องจานตีชาแนลนะครับ ก็เผื่อมันปลิวนะเพื่อนๆ ก็ยังไงผมฝากกดไลค์กดติดตามช่องใหม่ไว้หน่อยละกันนะครับนะ มา กลับมาที่เกมใหม่ค่าย pg ครับ Legend of Perseus ท่านผู้ชม เอา free game เป็นสี่ร้อยเข้า <laughs> เข้าเร็วจัดเลยท่านผู้ชม โอเคมา ก็มาดูกันหน่อยนะ โอ้โหอย่างเถื่อน free game ถ้าผม อุ้ยแตกสองโอ้โหเถื่อนเกิน เฮ้ย <laughs> ไอ้เหี้ย แตกสามหมื่นครับท่านผู้ชมทุกท่าน มาดิ มาดิ อุ้ย อุ้ยแตกครึ่งแสน เชด เอาเรื่องกระเบื้องแตกนะท่านผู้ชมทุกท่านครับ ก็ โอ้โห เหนือคาด free game เนี่ยก็เก็บตัวคูณนะอ่ะเนี่ยมันเก็บตัวคูณไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมทุกท่าน ก็ตามสไตล์ pg นะ ไม่มีอะไรเข้าใจยากนะครับ เข้าใจง่ายๆเลยนะ ก็คือเก็บ free game เออเก็บตัวคูณนะท่านผู้ชม ประมาณนี้ วิจะเถื่อนสุดนะครับ แตกมาครึ่งแสนครับท่านผู้ชม ผมว่าอีก ถ้ามันเข้าเนี่ยน่าจะเป็นเกมใหม่ที่เป็นเกมฮิต เกมฮิตเกมหนึ่งเลยนะท่านผู้ชมครับ แต่ว่าอันเนี้ยผมผมมุดมาเล่นนะ วิธีการมุดเนี่ยก็ ผมขอสงวนไว้ละกันนะครับ ส่วนใครเนี่ยที่สนใจอยากเล่นเนี่ยก็รอเข้านะ น่าจะอีกไม่เกินหนึ่งอาทิตย์นะครับ น่าจะมีเข้าในเมกาเกมซิตี้ของเรานะท่านผู้ชม ก็ยังไงใครที่ทราบข่าวแล้วว่าช่องผมปิวเนี่ยเพื่อนๆคนไหน เอฟ ซี คนไหนเนี่ยที่ดูอยู่ก็ผมฝากกดติดตามเป็น วี หนึ่ง วี สาม แล้วก็อาจารย์ตี Channel นะครับนะ ผมจะลงคลิปในช่องนั้นแทนนะครับ ส่วน วี สอง เนี่ย เดี๋ยวผมอุทธรณ์ได้ยังไงก็เดี๋ยวเราเจอกันครับท่านผู้ชมทุกท่าน กลับมาที่เกมสักหน่อย เดี๋ยวผมขอเลื่อนเป็นไปสองร้อยนะท่านผู้ชม ลองดูซิว่า free game เนี่ยโอเคไหมไปสองร้อยนะ แต่เกมนี้ผมบอกเลยว่าถ้าแตกนอกแล้วมันไหลเนี่ยก็ เถื่อนเถื่อนงี้งี้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันสักหน่อย เสียดายมากเลยนะโอ้โหเมื่อวานช่องปิวแม่งเอ้ย เหมือนคนอกหักอะครับพี่น้อง <laughs> แบบผมนั่งนอยไปวันหนึ่งเลยนะ ก็ มากลับมาที่ Legend of Perseus นะครับ สัญลักษณ์ที่จ่ายแพงสุดเนี่ย ผมยังไม่ได้เปิดเอ่อ Pay Table นะท่านผู้ชม จ่ายแพงสุดเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นไอ้หน้าปีศาจนะครับ แล้วก็ลองมาด้วยหมวกของ Perseus นะ คิดว่านะครับ เดี๋ยวจบเกมแล้วเดี๋ยวผมเปิด Pay Table ให้ดูนะครับท่านผู้ชม เอาสิ โอ้โห สวยดูดิ คูณสิบสี่ แต่ไม่จ่ายนะท่านผู้ชม คือคูณเนี่ยมาเยอะจริงนะครับ น่าจะคูณไปได้สูงสุดเนี่ยผมเห็นประมาณคูณห้านะ ผมว่าในฟรีเกมน่าจะมีแบบคูณเจ็ดหรือคูณสิบได้เลยนะครับ สัญลักษณ์ที่คูณสูงสุดเนี่ย ก็ตามสไตล์ pg นะ เก็บตัวคูณไปเข้าใจไม่ยาก มา โอ้ผมว่า เอาซิ เออ เอาหน่อยซิ มาซิไหลนอกครับ อ่ะ มา เดี๋ยวมาดู Pay Table กันหน่อยนะ ตารางจ่าย อ่ะ เนี่ย ใช่ครับ สัญลักษณ์ที่จ่ายแพงสุดคือไอ้ปีศาจนะ แล้วก็เป็นม้า โอเค สี่ scatter เข้าฟรีเกมนะครับ ก็ ผมว่าประมาณนี้ดีกว่านะ พกทุนมา ห้าหมื่น บาทนะครับ แตกแสนไปเป็นที่เรียบร้อย ฟรีเกมเบ็ดสี่ร้อยนะครับ ท่านผู้ชมก็สำหรับเพื่อนคนไหนเนี่ยที่อยากลองเล่นเว็บเดียวกันเนี่ยหรืออยากลองเล่นเกมใหม่เนี่ยก็ผมทำลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ สำหรับใครที่รับทราบข่าวการจากไป วี สอง ของผมแล้วเนี่ยก็ฝากกดติดตาม วี หนึ่ง ไว้ด้วยนะ หรือว่าช่องอื่นๆของผมนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้นะครับ ก็ผมว่าสำหรับวันนี้ประมาณนี้ดีกว่า ไว้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ